ขณะนี้นะเราอยู่กับชุดทำครัวของ Mr.DIY นะเผอิญไปแวะไปเจอกับ Mr.DIY นะนี่ ก็เลย สอยอันนี้มานะนี่นะครับชุดทำครัวนะ เราก็จะเริ่มมาจากมีดก่อนเลยนะนี่นะ limer ริม เริ่มริมนะ fruit knife นะก็คือมีด ปอกผลไม้แหละแต่ว่าผมเอามา หั่นแซนด์วิชนะอันดับสองก็ chopping board นะ ก็สำหรับหั่นอาหารทั่วไปนะนี่นะ food grade fiber อะไรก็ว่าไปนะ eco เดิน safe easy to use นะง่ายๆอีกอันนึงอันนี้ของแถมนะจริงๆตอนแรกก็จะไม่ได้ซื้อนะจริงๆคืออยากได้กรรไกรมาตัดซองขนมเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะแต่อันนี้คือตอนแรกจะซื้ออันเล็กๆแหละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วตรงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นแบบอะไรนะกรรไกรถ้าเป็นของไดโซะก็จะมีกรรไกรตัดปูนะคมดีนะผมชอบนะของไอตัวไดโซะมันแยกออกมาได้นะแต่ตัวนี้ผมก็เลย ซื้อตัวใหญ่มาเลยนะเอาไว้ตัดปืดป้าดทีเดียวนะกับอันนี้นะ DIY Scissor เค พี สิบนะก็เป็นกรรไกรใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็มีไอ้ตรงนี้นะเป็นแง่งๆนะ ถ้าเป็นของไดโซะเขาจะเป็นแบบเป็นหนีบก้ามปูนะแต่อันนี้น่าจะเอาไว้เปิดขวดมากกว่านะก็เอาเป็นว่าจริงๆก็คือซื้อมาตัดซองขนมอย่างเดียวนะไม่ได้ซื้อมาทำอย่างอื่นอ่ะประมาณประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าทั้งมีดทั้งกรรไกรจะคมหรือเปล่า นะ หลังจากที่ไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะอ่านี่อันนี้ มีดนะก็ ทำมาได้น่ารักนะน่าใช้นะ น้ำหนักก็เบานะ เนี่ยตีสวยดึงออกมาอ่ะอันนี้ รวมแล้วนะแต่ตอนแรกที่ผม ลองมาตรงนี้เข้ายากหน่อยนะแต่ว่าถ้าใช้สักพักหนึ่งพอตรงนี้เข้าขยายก็น่าจะ เข้าได้ง่ายนะอย่างรอบนี้ยังแบบยังรู้สึกฝืดๆอยู่แต่ก็ดีนะถือว่าทำ มาได้กระชับดีนะ ฟิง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 อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง หั่นกันดูนะอันนี้ผมจะลองทำแซนด์วิชนะ อย่างง่ายๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่นะก็ขนาดอันนี้ก็จะเล็กๆนะเนี่ยขนมปังสองแผ่นนะก็อันแรกเป็น แฮมละกันนะโอ้ชิ้นใหญ่นะ อ่ะใส่แฮมไปนะเราก็สูตรผมก็จะใส่ชีสแผ่นนะ อ่ะแล้วก็มีใส่ท็อปปิ้งเข้าไปนะเนี่ยโรน่าพริกนะอันนี้ผมชอบสุดแล้วอ่ะปึ๊บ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 เนี่ยประมาณนี้จริงจะใส่ซอสมะเขือเทศซอสอะไรก็ได้นะ อ่ะเรามาหั่นกันนะ หั่นด้านไหนดีด้านนี้เนาะ ปึ๊บความคมมีไหม จริงๆเอาตรงอันนี้คือหั่นยากนะเพราะว่ามันนิ่ม ถ้าเป็นของแข็งๆอ่ะหั่น ได้ง่ายๆสบายๆเนี่ย นะนะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ นะก็ขาดเรียบร้อยนะนี่ก็ นะก็ถือว่ามีความคมที่ใช้ได้นะดูนะเรียบเลยนะ เห็นไหม มีความเรียบอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่า ผลิตภัณฑ์นะของ Mr.DIY อันนี้นะมีด ดูหน้าตาไม่น่าจะแบบ เข้าอะไรนะก็หั่นเข้านะนี่จะต้องเช็ดนิดหนึ่งนะ นะ ก็ให้ดูประมาณนี้ว่าหั่นได้นะเนี่ยหั่นหมูหั่นอะไรทำกับข้าวง่ายๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม มีเนื้อมี ชีสอะไรสองสามชั้นขนมปังก็หั่นได้นะแต่ตอนหั่นก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะระวังระวังนิดนึงนะ นะเพราะว่าขนมปังเขานิ่มนะถ้าหั่นไม่ดีมันจะเละนะก็ต้องกดกดนิดนึงนะอ่ะก็ประมาณประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ครัวนะของ Mr.DIY นะราคาก็ ไม่แพงมากนะมีดยี่สิบสองบาทนะเขียงสามสิบสามบาทนะกรรไกรสามสิบสามบาทนะอ่ะก็ประมาณประมาณนี้นะให้สาธิตให้ดูนะว่า นี่นะ เออเราลองลองตัดไหม ไหนๆแหละแต่จริงมันก็ได้แหละ คือผมไม่รู้นะว่ากรรไกรแบบนี้มันมันควรตัดแต่จริงๆผมเอามาตัดพวกแบบ อะไรนะ ซองขนมอะเนี่ยอะ ยกตัวอย่างเลยนี่นะ กรรไกรผมจะตัดซองขนมไงส่วนมากไม่ค่อยตัด ของกินอะเออไม่ชอบรู้สึกว่ามันสกปรกนะเนี่ยเนี่ยก็ตัด ตัดได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยเรียบกิ๊บเลย นะเนี่ย เรียบกิ๊บเลย นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับกรรไกรแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองหน่อยแล้วกัน จะดูแล้วมันเละหรือเปล่านะ เอาชิ้นไหนดีไม่น่าใส่ไอ้นี้เลย นี่นะ ดูนะดูสกปรกนิดนึงนะ แต่ก็ตัดได้นะ นี่ นะ แผลก็ ใช้ได้ดีนะ อันนี้ต้องขออภัยนะอันนี้ตัดให้ดูนะจริงๆก็คือผมจะไม่ใช้กรรไกร มาตัดของกินนะไม่ค่อยชอบยกเว้นบางอย่างที่มัน มันลำบากนะต้องใช้กรรไกรตัดนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะอ่ะประกอบร่างเหมือนเดิม นะก็แปลว่าก็ใช้ได้นะความคมก็ดีอยู่นี้บอกนะตัดผมเอามาตัด ไอ้นี่นะก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับอุปกรณ์ครัวนะมินิเลยใช้คำว่ามินิเลยราคาก็ไม่แพงนะ รวมกันนี่ยังไม่ถึงร้อยเลยนะมีกรรไกรสามสิบสามบาทนะมีดยี่สิบสองบาทนะแล้วก็เขียงสามสิบสามบาทนะมีดถูกสุดนะไม่น่าเชื่อนะแต่ก็ตัดได้นะใช้งานได้ดีอะอย่างเงี้ยลองปุ๊บนะ อย่างเงี้ยเนี่ยนะ พอมันนิ่มมันก็จะนั่นแตะ เข้านะเนี่ยเนี่ยกดให้ดูเลยเนี่ยเห็นเห็นเลยเนี่ยเนี่ย นะก็ขาดนะแผลสวยด้วยดูดิ นะก็เป็นมีดที่ใช้ได้นะเนี่ยดูดิ เนาะอ่ะประมาณนี้เราก็มาสาธิตวิธีใช้นะกับ Mr.DIY นะก็ประมาณประมาณนี้ นะ